สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดตั้งตัว Laravel Voyager กันนะครับ ซึ่งอันดับแรกเลย เดี๋ยวเราจะต้องติดตั้งตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์กันก่อน ซึ่งผมใช้ตัว laragon ครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันก่อนเลยครับ วิธีการติดตั้งตัว laragon ก็คือ เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ครับ laragon.org คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ จะมีคำว่า ดาวน์โหลด laragon Full ปัจจุบันเป็น Apache 2.4 Nginx MySQL 5.7 แล้วก็เป็น PHP 7.2 มี Redis มี Node.js เวอร์ชัน11 มี npm มี yum มี Git ติดตั้งมาให้พร้อมนะครับในส่วนตรงนี้ เมื่อเราทำการโหลดมาแล้วครับ เข้ามาที่เว็บไซต์นี้ครับ patanaweb.com แล้วก็กดไปที่บทความเลยครับ เลื่อนมาหา laragon Web Server จำลองที่ดีที่สุดสำหรับ Windows เมื่อกดเข้ามาแล้วครับทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยครับ คือดาวน์โหลดมาเสร็จ สตาร์ทขึ้นมาแล้วกด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เมื่อเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นแรกครับ ดับเบิลคลิกตัว laragon ขึ้นมา จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ กดปุ่ม Start ได้เลยครับ เมื่อ Start เสร็จแล้วครับ มาที่มุมขวาตรงนี้ครับ จะมีปุ่มสีฟ้าอย่างนี้อยู่ คลิกขวาครับ ไปที่ Quick App แล้วเลื่อนไปที่ laravel ครับ คลิก laravel หนึ่งที โอเค เมื่อขึ้น Pop up นี้แล้วนะครับ เราก็ทำการตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราครับ ผมขอตั้งชื่อว่า Voyager โอเค เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วครับ กดโอเคครับ จากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งครับ มันจะทำการ create project ขึ้นมาโดยการโหลดตัว Laravel Framework มานะครับโหลดมาแล้ว ตอนนี้ปัจจุบันครับตัว Laravel Framework เป็นเวอร์ชัน7.6 นะครับ ทีนี้ก็รอสักแป๊บหนึ่งครับ รอให้มันโหลดมาจนเสร็จก่อนแล้วกันครับ ความเร็วในการโหลดก็คืออยู่ที่เครื่องกับอินเทอร์เน็ตของแต่ละคนนั่นเลยนะครับ ซึ่งปัจจุบันมันจะไปสร้าง Database ที่ชื่อว่า Voyager ให้เราเลยนะครับ แล้วก็มีการสร้างไฟล์ env ให้เราด้วย โอเคครับ ตอนนี้มันได้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง path โปรเจกต์ของเราครับ กดยินยอมหน่อย path โปรเจกต์ของเราครับ จะอยู่ที่ Drive C ครับ laragon www แล้วก็ชื่อโปรเจกต์ของเราครับ voyager URL นะครับ ก็สามารถกด Copy ได้เลย แล้วก็มาวางไว้ที่เบราว์เซอร์ กด Enter ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้ laravel มาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว EP ต่อไป เดี๋ยวมาเริ่มติดตั้งตัว voyager กันนะครับ